อย่างพระราชกุลบุตรเนี่ย บารมีเก่าของท่านเนี่ยมีอะไรเป็นหลักก็เป็นสื่อให้ได้ สมัยก่อนก่อนพระยาศกุลบุตรนั้นตามประวัตินิทานท่านอธิบายไว้ แล้วก็เอาคนไปเผา เอาคนตายไปเผานั่นเองอ่ะเอาผีปากตัวคนตายไปเผาในป่าช้า ไปเผากับดูกันไปพากันดูไปดูคนตายในกองฟืนกองไฟกองไฟนั้นไฟไหม้ไฟก็ดูไป ดูกะโหลกศีรษะไหลมากับมานั่งคิดคนเดียวคนเราเนี่ยตายไปแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้นะ ไม่มีสาระอะไรเลยเหมือนกับสัตว์เหมือนกับหมาเหมือนกับบ้ากับแยกกันไป ความสวยงามของคนคนเนี่ยสวยๆก็ไปดู ความสวยก็หายสภาพไป นี่คนเราอ่ะ คนจริงๆมันอยู่ที่ไหน เมื่อถูกไฟไปแล้วก็หมดสภาพเท่านั้นเองเหลือกระดูกอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อพิจารณาไปพิจารณามาเกิดสลดสังเวชใจขึ้นมาขนาดนั้น คือว่าโอปนยิโกเราก็เหมือนกันกับเขานะ อีกสักวันใดวันหนึ่งข้างหน้าเราก็จะเหมือนกับคนคนนั้นเหมือนเขาตายเหมือนกัน นี่คนเราดูที่ว่า ตับไตสะโพกที่มันหลั่งไหลออกมาเป็นสิ่งสกปรกโสโครกกันทั้งนั้นเลย นี่เองที่ว่าเป็นบารมีเก่าที่คิดไว้อย่างนี้ที่สร้างบารมีมาอย่างนี้คือสร้างจากปัญญา ในชาตินั้นสมัยนั้น ต่อมา ยุคพระพุทธเจ้าของเราจึงมาเกิดจึงว่าพระยสกุลบุตรอย่างไร ข้อมูลที่ว่า ทำยังไงจึงได้ไปบวช เพราะว่าในคืนวันนั้น ไปหาพวก นักเล่นดนตรีเล่นละครต่างๆขับกล่อมดนตรีพวก ดีดสีเป่าต่างๆมาเล่นที่บ้านในปราสาทของตัวเอง ในคืนนั้นเหนื่อย พอเหนื่อยไปพักนอน มันหลับไปนิดหนึ่งพอเงียบๆไปแล้วเนี่ย ขึ้นมา ทีนี้มันก็ดึกแล้วเนี่ย คนเล่นต่างๆเขามาคิดแต่ก่อนเห็นพระยศกุลบุตรมานั่งดูอยู่ที่นี่แต่วันนี้ไม่เห็นมาเลยเขาเล่นไปอย่างนั้นน่ะ เล่นแบบไม่มี ความสนุกสนานอะไรเลย พอเล่นไปแล้วก็เหนื่อยดึกขึ้นมาดึกขึ้นมาไม่มีใครที่จะถ้าจะหนีหรือก็หนีไม่ได้เพราะยศกุลบุตรไม่ได้สั่งให้เลิกนี่ ก็ไม่กล้าจะหนีไป เอาไปมากับพากันดึกมาดึกมาตีหนึ่งตีสองมาก็มา พากันนั่งนอนหลับอยู่กับการในบงนั่นเองอ่ะ นอนอยู่นั่น คืนนี้ไปได้กลัว พระราชคนพระยาศักดิ์บุตรจะด่าจะว่าหรือจะไม่วันต่อไปจะไม่ได้มาเล่นอีกกลัวจะไม่ได้เงินก็เลยไม่หนีทนสู่ต่อไปจนดึกก็เลยนอนหลับในที่บงนั้น บางคนก็เอาพินพาดคอตัวเองไปที่ว่ามานะบางคนก็เปลือยกายลักษณะต่าง พอดึกจนสว่างขึ้นมาเนี่ยขนาด ตีสามแล้วขนาดตีสามตีสี่แล้วขนาดนี้นะ ยศก็เลยตื่นขึ้นมา เครื่องดนตรีต่างๆเขาเล่นกันมันเขาหายไปนี่หมดนี่เงียบไปเลยเราก็หลับอยู่นี่ไปดูที่เขาทำยังไงกันอยู่ ไฟสว่างอยู่นี่ ไปดูได้ ก็เหมือนคนตายนั่นแหละเหมือนคนตายนอนเดียวดาดกาดเกลื่อนกันไปหมดเลย หลายสิบคน ก็ไปยืนสังเกตดูเนี่ย คนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาก็มาตายอย่างนี้นะ คนตายก็เหมือนอย่างนี้เนาะคนนอนหลับเหมือนคนตายนะ นั่นดูแล้วก็นะเอาคนนอนหลับนะ มีการเปรียบเทียบแบบเหมือนคนตาย เทียบเหมือนคนตาย พอนึกว่าคนตายตอนนั้นแหละมันบารมีเก่าตัวนี้ไปดึงดูดกับบารมีเก่าที่เคย เห็นคนตายมาแล้วนี่ มันก็ดูดหากันได้เลยนี่บารมีเก่า ก็พิจารณาความตายทั้งเราทั้งเขาด้วย ดู อากาศต่างๆที่มันเงียบเหงาไปในคืนวันนั้นดู วังของเองที่มีสามฤดูอยู่ก็เหมือนกับว่าวังเวงทั้งหมดเลย มันก็ว่าเงียบเหงาทั้งหมดเลยมองทุกสิ่งอย่างเหมือนป่าช้าผีดิบทั้งหมด มองดูปราสาทราชบัลลังก์ตัวเองก็เหมือนกับป่าช้าผีดิบทั้งหมดเลย จึงอยู่ไม่ได้ อันนี้เพราะอะไรเพราะ ไปถูกบารมีเก่าที่เองได้สร้างเอาไว้ในอดีต ก็เลยเกิดเบื่อขึ้นมา มองว่าเราก็ต้องตายเหมือนเขาแล้วนะความตายมันรอเราเข้ามาทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ อันจึงออกจากบ้านปราสาทเองไปเนี่ย นี่คือว่า พระยาศกุลบุตรมีปราสาทราชวังมีสามฤดูเหมือนพระพุทธเจ้าเป็นเศรษฐีลูกเศรษฐีรวยมากเลย ปราสาทใหญ่ที่ฤดูฝนก็อยู่หลังนี่นะ ร้อนอยู่หลังนี่นะหนาวอยู่หลังนี่นะเนี่ยอยู่เพิ่งทั้งสามหลังได้เปลี่ยนฤดูได้ นี่จึงว่าหนีไปในจนสว่างนั่นเอง เรียกว่าขัดข้องเนาะคุณวายเนาะกับไปเรื่อยๆอันนี้เองก็ว่าเป็นสิ่งที่ชักจูงให้ออกจาก ฆราวาสไปออกบวช เพราะเห็นคนลักษณะคนตายอย่างนี้เอง นี่บารมีเก่าตัวเนี้ยมันไปเสริมกันกับบารมีเก่าที่บารมีใหม่ที่เราทำกันใหม่ๆไปเสริมบารมีเก่าที่มีอยู่ในอดีตมันยังเข้ากันได้ดูดกันได้เลย นี่คือว่าปัญญาเนี่ย ที่คิดหาบารมีเก่า หรือบารมีใหม่เนี่ยมันทำเชื่อมกันได้เนี่ย มันเรื่องสำคัญจุดนี้เอง สำคัญจุดนี้ แต่สักกี่คนจะเดาได้จะสุ่มเดาตัวเองได้ว่าเราจะพิจารณาเรื่องอะไรเป็นสื่อในการที่จะเข้าบารมีเก่าตัวเองในอดีต เราสร้างเรื่องอะไรในอดีตเอาไว้ แต่ก่อนเราการสร้างบารมีเก่าในอดีตนั้นนะมีอะไรบ้างที่เราเกิดความสลดสังเวชใจในอดีตมากๆจริงๆมีเรื่องอะไร เรื่องความแก่หรือเรื่องความเจ็บหรือเรื่องความตาย หรือเรื่องความไม่เที่ยงอะไรก็แล้วแต่เรื่องอะไรเราไม่รู้กัน ผู้ที่รู้บารมีเก่าของคนได้มีองค์เดียวคือพระพุทธเจ้าเท่านั้น บรรดาสาวกทั้งหลายรู้มาได้เลย นั่นคือว่าตั้งแต่คนต่างสุ่มเดาไปในยุคนี้สมัยนี้ ในการสุ่มเดาเนี่ยต้องมีสติปัญญาที่ดี ต้องคิดเอาพิจารณาเอาพิจารณาเสียงนี้ใจสลดสังเวชไหมไม่สลดเอาเปลี่ยนใหม่อุบายนี่เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเรื่อยๆอีกสักวันหนึ่งข้างหน้ามันจะถูกบารมีเก่าตัวเอง